น้องเอ้ยน้ำหินนี่มีแต่บักหอยเบิ่งแหน่ กองอยู่พุ่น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 เบิ่งแนมแนมเบิ่ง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  เห็นบ่ พวก นี่แต่บักหอย หลาย พุ่นน่ะ พามาเบิ่งเนาะพี่น้อง พุ่น หอยจูบ หอยจูบ หอยนางรม เบิ่งนี่เป็นก้อนอยู่นี่กับหอยนางรมเด้อพี่น้อง นี่ดงบักหอยคักคัก เบิ่ง อันน้ำกำลังลง อยู่ไสคันบ่อายทำกินเนาะพี่น้องบ่อดตาย ขยันหาอยากหากินบ่อดตายพี่น้อง พุ่นทั้งพุ่น อันหลายๆนั่น หอยนางรมเบิดเด้ สิพาไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้นั่นหาขอนบ่พ้อ จักเสื่องขอนไว้ไส ว่าสิเอาขอนมาเคาะเอาบักหอย พุ่นน่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ใครอยากมาเก็บก็มาเก็บอยู่อัน สะพาน zeeland บอกเพิ่นว่า ใต้สะพาน zeeland เนาะ บ่อึดพี่น้อง ดงมันคักๆพุ่น กำลังสิพาไปเบิ่ง มันอยู่ใน น้ำเพิ่นเฮาก็ลงนะ เอาขอนมาเคาะเอาเนาะพี่น้องขอน เพิ่นเอิ้นขอนหยังก่อนล่ะ ขอนตอกซิวบ่ พุ่น โอ้ยเบิ่งใส่เบิ่งไกลๆ หอยนางรม พุ่นอันก่อนก็เจิดก็เจิดในน้ำพุ่นก็แม่นเด้พี่น้อง แม่นเบิด เบิ่ง น้ำเพิ่นเฮาก็ลงเนาะ พุ่น อันซ่อน พุ่นน่ะ หลายคักพุ่นโอ้ย หม้องนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆแท้ เบิ่ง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  เบิ่งพี่น้อง กดโจดเกตเจดอยู่นั่น นี่แต่บักหอยผลสะพานก็งามงาม ยาวคักพี่น้อง คันแม่นจากบ้านเวิงซีก็ สิฮอดพุ่นละปทุมราชพุ่นละคิดว่า อันความยาวของสะพานเนาะ ฮอดอำเภอเฮาพุ่นละ จากบ้านเวิงซีนั่น คันเปรียบเทียบความยาวกับสะพานนี่เนาะ หรือสิยาวกว่าพุ่นก็บ่จักพี่น้อง มาเทื่อใดก็งามเทื่อนั้นอันสะพานหม้องนี่ มักหลาย โอ้ยอดซ่อน อยากให้อยู่บ้านเฮาเด้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮานี่ หาอยากหากิน ไงกวนอีหยังนี่ บ่แม่นเอาไปเคาะบักหอยบ่นี่ อืมแม่นคักๆได้แนวเคาะแล้วพี่น้อง เบิ่งสิไปเคาะให้เบิ่งบ่นี่ว่ามันสิออกบ่ เอามองได้พี่น้องเอาหน่วยใด <laughs> หลายหลาย หลายหลายบ่จักฮอดหม่องสิทุบเอาโอ้ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งนี่ เอาอันนี้เนาะพี่น้องนี่หน่วยนี่ เห็นบ่ ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่คักพี่น้อง อู้ คือฮอดพี่น้องบ้านเฮาเด้บัดนี้ เนาะ โอ้ยอยากให้มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย ผุ่นพัวกระตกปลาอยู่ทางผุ่น ถาเมีย ตกปลาถาเมีย ให้เมียหาบักหอย พัวกระได โอ้ยอ่อนซ่อนเลยพี่น้องเลย อืมมามามาพี่น้อง เอามื้อนี้พ่อซ้ำนี่เนาะเดี๋ยววึงสีขออนุญาต เก็บบักหอยก่อนเนาะค่ะจังใดก็อย่าลืมฝากติดตาม ช่องสมปีในต่างแดน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวคลิปหน้า วึงสีสิมีหยังมานำเสนอ อย่าลืมกด subscribe สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ